สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วครับ Captain เก้าเก้า Channel ครับ วันนี้จะมารีวิว ปืนเนอะเอ้ยไม่ใช่ ปืนของ Dart Zone ครับ กล่องก็จะส่งเป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ
กล่องใหญ่มาก
เออใหญ่มากเลย เราจะมาแกะกัน
อืม อ่าไหนดูซิ
ได้มาแล้ว
ไหนเอ่ย
เปิดมาอึ๊บได้มาแล้ว โอ้ยโอ้ยมันหนักมากเลยครับทุกคนโอ้ยเจอแล้วครับ
ไหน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  โอ้โหใหญ่มาก
เจอกล่องก็จะเจอเป็นตัวแบบนี้
อันนั้นคือ
เขาจะมีตัวล็อกมาให้ตรงฝั่งนี้ครับ สองฝั่งพอดีมาก
เขากันกระแทกมาจ้ะ
ใช่ครับ
เอามาเอามาใส่กล่อง
นี่
อ่าอ่าเปิดนี่ก่อนค่อย
แล้วเดี๋ยวต้องแกะโชว์ นี่
ๆเอากรรไกรตัดอะ
ปืนของ Dart Zone เป็นของแบบแม็กเลยครับ แบบแม็ก
อ่าฮะอันนี้
ปืนชื่อว่า Nexus Pro ครับ นี่
Nexus Nexus Pro
Nexus Pro ครับ
อ่า
นี่ เป็นแบบนี้เลยครับ
อือหือเมื่อกี้แม่เหมือนเห็นเปิดอย่างนี้ได้
ใช่ครับเปิดแบบนี้ เราจะมาดูตรงนี้ก่อน อันนี้เขาจะเขียนว่า ยิงได้ถึงไกลถึงสามสิบแปดเมตรเลยครับ
ไกลมากเดี๋ยวเราต้องมาลองดู
ไกลมากเนาะรูปร่างปืนก็จะเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
เปิดมา นี่เราก็จะเจอตัวแบบนี้เลย เรามาดูข้างหลังก่อน ข้างหลังเขาก็จะมีบอกว่ามีชิ้นส่วนตรงไหนบ้าง มาดูตรงนี้ได้ครับ
อันนี้คือที่มีมาให้ในกล่องเนาะโอเคมา
ครับ เปิด
อ่ะแกะปืนกันดีกว่า
มา ผมก็จะตัด ตรงนี้ก็จะมาเป็นแบบ
อันนี้ก็เอาออกยังไงก็คือแพ็คดีมากเอาออกยากสุดๆอ่ะอันนี้ก็คือกระสุนอืมไหนดูสิกระสุนมีเยอะไหมครับ
ใช่ เออ กระสุนลูกเล็ก เอ่อ ที่ผมจำไม่ผิดอาจจะมีแปดไม่ก็มีสิบนะครับ มันจะมีเป็นสองเวอร์ชั่น กระสุนลูกเล็กกับกระสุนลูกใหญ่
อือหือ
กระสุนลูกเล็กจะแบบนี้
ไหนไหน
นี่ครับ กระสุนลูกเล็กจะแบบนี้
อ๋อเล็กก็เล็กๆเลยอ่ะ
ใช่ ใหญ่ก็ใหญ่ๆเลย
ยาวเออ
นี่ กระสุนเล็กเขาก็จะมีบอกอยู่ นี่ ว่าใส่ยังไงใส่ตรงไหนนะครับ
อ๋อแล้วมันมีไอตัวตลับใส่กระสุนให้ไหม
นี่นี่นี่เป็นแบบนี้เขาก็จะหันหัวไปฝั่งนี้ แล้วเขาก็จะดันมา ใส่เข้ามาใช่ไหม แล้วก็ใส่
อ่าแล้วกระสุนใหญ่ใส่ตรงไหน
กระสุนใหญ่ใส่อันใหญ่ครับ ยังเหลือข้างล่างนิดนึงแต่ผมว่าเต็มแล้วครับนี่
อ๋ออ่าแล้วมันใส่เข้าไปยังไงเออแล้วอันสองอันนั้นคืออะไรครับ
อันนี้ คือตัวที่ใส่แบบนี้ครับ เพื่อใส่ตรงนี้ ได้ แล้วกระสุนใหญ่แบบนี้ มันก็เหมือนกระสุนอันเล็กเลย แต่แค่
อ๋อใส่ซิใส่เข้าไปโอเค
ใส่แบบนี้ กระสุนใส่เขาไม่ได้ใส่แบบนี้นะครับ ถ้าใส่แบบนี้มันจะติด เขาจะใส่แบบนี้ นี่ดึงลงมา
แล้วเราก็กดลงไป
กด อืม เดี๋ยวเราจะเริ่มไปทีละ step
อืม เอามาใส่ตรงนี้
อ้าวกระสุนเล็กยังเหลืออยู่ อันนี้น่าจะกดเอาไว้ใส่มั้งครับ นี่ใส่ได้อีกอันหนึ่ง นี่ เป็นแบบนี้เลย
เต็มแม็ก
เต็มแม็กครับ
ก็มีกระสุนมาให้พร้อมเยอะแล้วเนาะ
ครับ
โอเค ต่อไป
อย่างแรก นี่ ใส่แบบนี้
อันนี้คือ
อันนี้คือต้องหมุนเข้าไป นี่ เป็นตัวเหมือนแบบเก็บเสียงมั้งครับ
มีเก็บเสียงด้วย
ครับ ไอตัวนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ นี่
อ๋อ เป็นตกแต่งเหรอ
ไม่ใช่ตกแต่ง มันเป็นที่เล็งครับ
อ๋อ ที่เล็ง
ตัวประทับบ่า นี่แบบนี้เลย
อ๋อ
คลิปหน้าผมจะมารีวิวตอนยิงนะครับ ว่ามันจะยิงไกลได้เท่าไหร่ ฝากกดติดตามและกด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ